มาเด้อมาเด้อ มันจะได้ว่าที่ได้มันเดินไปหนา
ล้นวัดพี่น้อง FC ทุกท่าน เอาบุญน้ำกันครับพี่น้องครับ บุญน้ำกันพี่น้อง FC
แล้วพอเขียนรายการไว้เป็นเดือนแล้วให้หาเจ้าภาพลงใส่ตู่มันในตู่มันแล้วกัน
งานฉลองประตูโขงครับพี่น้อง FC ครับ อนุโมทนาบุญน้ำครับเป็นโอ้ไม่ออกเป็นตนหลายหลายพี่น้อง ไม่ออกเป็นตนล้นวัดครับพี่น้อง FC ครับ
แต่เทียบค่ายหลวงพ่อต้องให้มันได้ครบมันจะถึง แต่จะเอาเฮ็ดอีหลีมันต้องเฮ็ดเอามันจริงจังเข้าไปแม่มาขอหรอก
วันนี้มีต่องวดพี่น้อง FC ห้ามพลาดครับพี่น้อง FC ครับ
แต่ว่ายังเรียนให้หลวงพ่อว่าแต่ว่าหลวงพ่อไปสวด
มื้อนี้ ต่องวดพี่น้อง
ง่ายไปเลยเห็นไหม
ห้ามพลาด ห้ามกระพริบตา
โชคสู้ร่วมกันพี่น้อง
ครับ
อันนั้น
แขกไม่เอาไปตนภาพให้ตนเรียบร้อย
จุดว่าเป็นการได้จุด
ฮะ
หรือผมไม่จุดแล้วค่อยเพิ่นจุด
จุดเองป่ะ
ซอยกันเฮ็ดเลยถ้าเรียนมุเจ้ามาซอยกันเฮ็ด
ฟังกว้างกับจุดรถจอดเอาจะหายแล้วหมดว่าอะไรเลย
บ่มันเป่าสักแค่ก่อน มันถามเป่าสักแค่อยู่
หายแล้วหมดอีกที่หาย
เดี๋ยวเพิ่นสิบอกว่าท่าน
หา
ตีตั้งนั้นบอกกองข้ามกันได ตีแห้งก็ดีดังก็ดีด้วย เอาพาปีน้ำจีอองแต่ถ้าได้ไปจุดเทียนใจก่อน มาจุดเทียนเลยนี่
พุทโธ สัม
อย่า
พุ
เฝ้าได้เพิ่นจุดเทียนใส่ก่อน
ทธายะ
จะเฝ้า
สังโฆ มาคังคา โต จะ เอ ตังรัตนาตยัง เอ ตัสสะ นุภา เว นะ สัมภะ ทุกขา อุปัตตวา อันตรายา นาสันตุ
อย่าเฝ้าจุดเทียนพระกระตูโขงอย่าเฝ้าจุด อย่าเฝ้าจุด อย่าเฝ้าจุดพระเจ้า
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม มังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิณ บัดนี้ข้าพเจ้าขอ อัญชลีพนมน้อมขึ้นเหนือเสียงสิโรธ เทพยดาเจ้าจงปรีเปรมปาโมทมโนสารจำนง แห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์อดุลเดชอีกท่านเท้าไทยเทเวศทั่วทิศา ขอเทพยดาเจ้าจงหลั่งไหลลงมา ท่ามกลางชาวประชาในขณะนี้ด้วย เถิด สัมมันตา จักวาเลตุอัตลคชันตุเทวตัง สาธมังมุนิลาสัสสะสุนันตุสักกะโมกทัง สัพเพ กาเมจารุเป เสสิภารตเทกันตาลิเกวิมา เน ทีเประเท จะคาเม ตลุวัน
เสริมประตูโขงประตูชัยแห่ง นี้แก่งานนี้ ขอการครั้งนี้จงสำเร็จสำเร็จด้วยพันด้วยเถิดเมตตัญจะสัพพโลกัสมิงมานาสัพพาวเย มาบุตร ขอพระเทพยากรอย่าได้เข้ามากำกายในงานพิธีแห่งนี้ขอการที่จงสำเร็จจงมีโชคมีชัยแก่ชาวบ้าน และบุคคลผู้มาร่วมการร่วมงานในครั้งนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญโชคลาภมั่งมีสีสุขตลอดไปก็ขาด
เอาไปข้าถวาย พระพุ่มนะครับเด้อ มาตามที่เอาเด้อ นะโมชัยมังคลัง ภูมิเทวานัง
ภูมิเทวนัง
สักการะวันทนัง
สักการะเทวนัง
สุปปยัญชนะสัมปันนัง
สุปัชยะสัมปันนัง
โภชนัง
โภชนานัง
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 อุทกังวรัง
อุทกังวรัง
ภูมิปูเชมะ
ภูมิปูเชมะ
อาคัจฉันตุ
อาคาสันตุ
ปริภูมิฉันตุ
ปริปูรสันตุ
สัพพทาติ
สันทคาติ
สันติตุเทวานัง
สันติกเทวนัง
เตปิตุเห
เอหิตุมเห
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อโลกเยนะ
อโรคเยนะ
สุเขนะจะ
สุเขนะจะ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
อิติสุขโต
อิติตุคโต
อหังพุทโธ
อหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปัทวีคงคา
ปัทวีคงคา
ภูมะเทวา
ภูมิเทวา
พรหมเทวา
พรหมเทวา
อินทเทวา
อินทเทวา
ลุกขเทวา
รุกขเทวา
พฤกษเทวา
พฤกษเทวา
นาคาเทวา
อาคาเทวา
นาคีเทวา
นาคีเทวา
ขมามิหัง
ปมามิหัง
สาธุ
สาธุ
สิทธิกิจจังสิทธิตถาคตโตสีวะพุทโธนะโมเมแล้วขอให้การนี้จงสำเร็จสำเร็จพันด้วยเถิด จะได้ นะโม เอา ให้เจ้าวาดมาเปิดดอกไม้
วันที่15 15สุหอดเนี่ย อยู่บ้าน โน่นงามวัดโน่นสวรรค์วัดหลวงปู่ใสห้องเนี่ย ให้แม่ออกไปก็เพิ่นม่วนหลวงปู่ศิลามาเนี่ย หลวงปู่ศิลาดังๆเนี่ย พากันไปเมื่อประวัติคือข้าม วันที่7วันนาคาวันที่15วันโน่นงามจดไว้ไม่ออก เขาจำหนามุเจ้าเลยว่าคือเรื่องเนี่ยเขาต้องเห็นหนาเด้อ ว่าเห็นเขาปล่อยห้าอีกโอ้ย ผู้เจ้าเจ็บท้องด้วยวะ ต้องไป อยู่ทีมงานเดียวกัน หลวงพ่อหางบักกล้าตายเราก็เหลือหลวงพ่ออยู่นี่ด้วย ไปร่วมกัน เขาที่เลี้ยงกาแฟบอกไม่ออกบ้านพอต้องกินกาแฟ ไปกินกาแฟวันเขาหน้าขาวมันถึงง่วงนอนวะ ร่องเมือง กาแฟวัดข่อยใจหักผงตัวถึงเด้อ ไม่ธรรมดาเด้อ หอย60 70ก็ฟาดขึ้นไปเลยมันจังแซ่บ ไปหน้าหยาดอนหาคนว่าใจผงตัวแก่บ้านข่อยใจก็มาเขาอยู่ไป เพิ่งก็พระวัดข่อยหัวล้านอยู่ไง โอ้ อันคนทั้งนี้ข่อยว่าห่วงดอกไม่ออก ข่อยห่วงคนทั้งคุณคนบอกข้าวอะไรนะ ถ้าขาของกันเลยจะผีเลยกันบอกข้าวว่าเลยหางหมวกกันน็อกใครเรื่องมึงเจ้าว่าเข้าใจว่า
ที่อยากมานอบน้อมจงอโหสิกรรมให้แก่พวกลูกผู้หลานในการครั้งนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุพุทธคุณาสาธรรมคุณาสาสังฆคุณาสามาตาปิตุคุณาสาครูบา อาจาริยคุณาสาพมคุณาสาศิวคุณาสานาริยคุณาสาเทวตานังคุณาสาธริยคุณาสาอารัตนังกโรมิ